นี้นะฮะ คู่ต่อมานะครับไปดูอัลอาลีนะครับโอ้โหวันนี้ฟอร์มดุนะครับบุกไปถล่มอัลเฟฮานะครับสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะครับโดยคนที่ยิงประตูนัดนี้สองประตูนะครับเป็น อัลบูเรขานะครับซึ่งนัดนี้เนี่ยลงเล่นนะครับเป็นนัดที่หนึ่งร้อยแล้วก็เบียดทางโรเบโตเฟอร์มิโนเป็นสำรองด้วยนะครับโอ้โหซัดสองประตูนะครับเป็นตัวจริงยิงนะครับได้แล้วก็เป็นนัดที่หนึ่งร้อยของเจ้าตัวด้วยนะครับแค่สิบเอ็ดนาทีนะครับอัลอาลีก็นำก่อนนะครับจากกราเบียลเวก้าเลี้ยงบอลมาตรงกลางนะครับไหลให้เม็กซิเมงที่อยู่ทางซ้ายเปิดเข้าหาเฟรัสอัลบูเรคานนะครับกระโดดโหม่งเข้าไปเป็นการฉลองประตูนัดที่หนึ่งร้อยนะครับนี่ครับกระโดดโหม่งเข้าไปเลยครับอัลบูเรคานนะฮะต่อมาครับอีกห้านาทีนะครับแม็กซิเมงเลี้ยงเข้าเขตโทษเอาเฟฮาเอาไม่อยู่ครับเปิดบอล อารีอัลจาราชีครับแม็กขวานะกระโดดโหม่งเข้าไปครับดูนี่ครับนี่ครับโอ้โหเอาไม่อยู่เลยครับ เลี้ยงครับก่อนเพื่อโยนโอ้โหจุดนัดพบครับนำ สองศูนย์ นะครับแล้วก็มาได้ลูกที่สามนะครับจังหวะนี้นะครับเอาเฟฮาจ่ายครึ่งหลังพลาดนะครับเอา